สวัสดีเพื่อนอยู่กับคาลารวยนะ ต่อจากคลิปที่แล้วนะก็คือ Double Fortune ถูกไหมเนี่ยเราเอายอดเงินเท่าเดิมนะมาเล่น 50,226 บาท นี้เรา bet สูงสุดเลยนะ คือว่าเกมเนี้ยมัน bet สูงสุดก็คือ 400 ด้วยความที่ว่ามันมี scatter ให้ซื้อนะ สูงสุดมันก็เลยอยู่ที่ 400 เฮ้ย จ่าย 2,400 เฉย มาถึงจ่ายตัวแพง กำไรล้วนๆ 120 ประทัด ประทัดไม่ได้2แถวแรก เจ ขอเจแถว2ได้ไหม โอ้ นิ่งสงัด เจ สวย คิวแถว3 สวยไปอีก 10แถวแรกได้ไหม สวยไปอีกครับ แถว 2A ครับ โอ้ scatter มาแทน บางที scatter มันก็น่าหงุดหงิดนะ แบบขวางทางอะ แต่เราก็ลุ้นมันอะเนาะ เจว่ะ มีวายโผล่มาแถว2 ช่วยอะไรไหม วิดูตัวแพง ตัวกบทองนะ คิวแถว3 โอ้โห เสียดาย แม่งลากยาวถึงข้างหลังเลย เค แถว เอ็นมีตัวฉาบนะ พาแบบ ปลาทอง 1,200 จ้า เจไหมแถว3 โอ้โห ฮึบ ฮึบ โอ้ย เจ เคแถว3 อุ้ย scatter 3ตัวแล้ววะ เนี่ย เข้าหรือเปล่าไอ้นม โห หลอกให้ดีใจเก้อ ไอเวน ฮึบ ไม่จ่ายเอซอง อั่งเปาให้แถวแรก ฮึบ เค ไม่จ่ายเคแถว3 คิว สวย อะไรลุ้นออกมา เคป่ะ เคแถวแรก เป็นประทัดแทน วายแถว3ว่าเจต่อได้ เป็น วายแถว2โผล่มา เคเหอะ ขอเค ไหนเคกูวะ ไม่เป็นไรเราได้ 3,200 เสียดายเคอะ ดูเคแม่งแบบเยอะมาก เฮ้ย คิว เจ โอ้ ไม่ได้สักอย่าง ประทัด ประทัด สวย อะไรมา ไม่มีเลยจ้า เฮ้อ ไม่ตอนนี้ก็ยังถือว่ากำไรอยู่นะ 5,000 อะ คือแบบข้างนอกก็แตก ถึงจะแบบนิดหน่อย แต่ก็อยากลุ้น scatter เนาะ อยากหมุนหมุนวงวงอะ ใครที่ไม่รู้นะ เดี๋ยวรอดูดิว่ามันจะเข้า scatter ถ้าไม่เข้าเดี๋ยวอธิบายให้ฟังว่าแบบ scatter เป็นไง อึ๊บ โอ้ไม่เข้า เหมือนมันจะไม่เข้าเลย งั้นอธิบายไปก่อนแล้วกันนะ scatter อะถ้าเป็น4ตัวใช่ปะ มันก็จะสุ่มเข้า scatter โดยฟังก์ชันของ scatter ก็คือเราต้องหมุนวงล้อ วงล้อคูณ แล้วก็วงล้อ spin ถูกไหม แล้วก็สมมติตัวคูณเราหมุนวงล้อคูณใช่ปะ ตัวคูณมันก็จะเพิ่มขึ้นคูณ แบบคูณเป็นไต่ลำดับอะ ซึ่งตันมันจะตันอยู่ที่คูณ20 แล้วก็ spin หมุน free spin อะนะ มันก็ตันอยู่ที่20 spin เหมือนกัน ซึ่งก็คือถ้าขับตัน20ทั้งคู่ก็คือโซรวย ฮึบ 240 เจแถว3โอ้โห จะร่อง ฮึบ Y แถว2โผล่มาช่วยอะไรไหม A ได้ไหมโหไม่โผล่ A ไม่ K มา A แถว3ได้ไหมไม่โผล่ไม่จ่ายอะไรทั้งสิ้น10มีลากถึงข้างหลังแล้วได้600เฮ้ยโอ้ยคิว เวลามันแบบจ่ายให้แบบทั้งแถวเหมือนกันหมดอะคือบางทีมันก็รู้สึกน่าเกลียดนะ เปิดเทอร์โบแล้วกันแบบ เครียดกดด้วย กดมาสักพักแหละ ฮึบเฮ้ยเข้าเฉย เชี่ยปรับเทอร์โบแล้วเปิดฟรีไอ้นี่กดไอ้นี่เข้าเฉยเฮ้ยเป็น5ตัว ตะกี้4ตัวนะแล้วมันก็หล่นลงมาโอ้โหโคตรปัง นี่นะตอนแรกมันจะเป็นแบบ8 free spin แล้วก็คูณ8นะแต่ว่าเราอะได้มา5ตัวซึ่งมันจะเพิ่มมาตัวหนึ่งก็มันก็จะเพิ่ม free spin ให้อีก2นี่คูณ10เห็นว่ามันจะไต่ลำดับไปเป็น10 12 14 16 18 20อย่างเงี้ยเรามาลุ้นกันเฮ้ยยังอยู่มุมที่สวยนะ เหมือนดูวงเนี่ยมันต้องดูมุมอะว่าแบบมันจะเฮ้ยเฮ้ยถ้าโอ้โหใจชื้นเป็น24สู้ต่อดีกว่าอะไรอะ คูณ16มาแล้วจ้าเนี่ยอยู่มุมดีต้องอยู่มุมแบบริมๆหน่อย18ชิวๆก็คือเราห้ามหมุนโดนไอ้กรอบสีน้ำตาลที่มันล่นเข้ามาเรื่อยๆนะเพราะว่ามันจะแบบเหมือนยกเลิก ฟีเจอร์ไปเลยอะ อันนี้เราหมุนด้านล่างนะคือคูณตันแล้วนะคูณที่20เดี๋ยวเรามาลุ้นกันข้างบนว่ามันจะ ได้ที่10 spin เหมือนกันไหม14แล้วว่าตอนเนี้ย ได้อยู่ได้อยู่มุมสวยอยู่มุมสวยอยู่แม่ คูณ18เอ้ยคูณ18เดี๋ยวตีตาแตก free spin 18 20ไหมโอ้ชิวๆแล้วจ้า คูณ20กับอีก20 spin ชิวๆ ได้ฟรี20 spin ใช่ป่ะก็ประมาณแบบ400คูณ20ได้เท่าไหร่428โอ้โห เยอะอยู่เด้อ มันได้ตั้งฟรีๆมาหมุนอะ20รอบแล้วมันก็คูณ20ด้วย แต่อีกอย่างหนึ่งคือมึงจะจ่ายให้กูไหมคะ โอ้โห 14% แม่งแบบ ลุ้นเยี่ยวแตก ประทัดไปสิ วายแถว2 J ได้อีก J ได้อยู่ ฮึบ JK ด้วยวะ โอ้โห แถว3ได้ A ต่อ ได้ A ต่อ สุดยอด ฮึบ Q ว่ะ ฮ่าฮ่า ประทัดได้ไหมแถว2 โอเคอยู่ ไม่เป็นไร 32,000 32,000แล้ว ก้อนแรก อุ้ย มันน่าจะจ่ายอั่งเปา อุ้ย ขาดอั่งเปาแถวแรก ได้มาอีกแล้ว 8,000 เชี่ยเว็บแม่งแจกอะไรขนาดนี้อะ นี่คือเล่นต่อกันเลยนะ ก็คือก่อนหน้าเนี้ยอัดคลิปไอเนี่ย ไอ้ Double Fortune อะ ที่เป็นแบบหญิงชายที่เขาจะแต่งงานอะของจีนอะ โอ้โน 8,400 อะไรขนาดนั้นนะ 2,400 ตอนนี้เราได้แบบ total มาแบบ 58,000 แล้วอะ อีก7สปิน ก็คือเยอะจัดๆ ฮึบเค โอ้โห ไม่แตกเลย PG ไม่ชอบเป็นอย่างเงี้ย พอแตกใหญ่ๆ แตกเยอะๆ แล้วมันจะแบบ งกอะ <laughs> ว่าแม่งหูแม่งแตกรัวๆเลย เอาเลยจ้า ฮึบ โอ้โห เสียดาย 10,400 เค เจได้ไหมแถว2 โอ้ เป็นคิว ฮึบ เป็นสปินสุดท้ายแล้ว อ๋อ ไม่เป็นไรนะ ถือว่ากำไรหนักอยู่นะ ได้มา 70,000 อะ 71,600 อะ จากเท่าไหร่ จาก 50,000 ใช่ไหม โอ้ย เดี๋ยวมันมีออโต้ต่อ กดออโต้กัน <laughs> คือแบบแจกดีชิบหาย ตะกี้เรากำไรมาจาก 10,000 นะ ไปดูที่คลิปแรกได้คลิป Double Fortune อะ คลิป Fortune เราได้มา 40,000 ใช่ป่ะ รวมเป็น 50,000 แล้วเราเอา 50,000 อะมาเล่นอันนี้ต่อ ก็คือได้ 120,000 แล้วอะ อะไรขนาดนั้นอะ เดี๋ยวเราไปเล่นต่อเกมอื่นกันแล้วกันนะ ยังไงก็ ฝากช่องคารวยด้วยนะ ฝากกดซับ กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะ ถ้าอยากแบบดูคลิป ฝากเพจด้วยเป็นคารวย 888 นะ มีเลข 888 ตามหลังนะ ยังไงก็ไปแล้ว ไว้เจอกัน